จะเอาไปทำอะไรเนี่ยหน้าหมา
ไม่ให้เขาไปเลยอ่ะ
ก็ให้ไม่รู้จะให้ใครเขาให้ไปหมดแล้วไม่ให้ใครดีอ่ะแล้วทุกคนก็เหลือจะเป็นที่ครอบครัวแบบนี้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวคุณอรุณอยู่กับเรา
Bonjour.
ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย อะไรวะ
แบกไวน์กลับ <laughs> วิดีโอ
อันนี้ครับเป็นรถ tram ของที่ฝรั่งเศส Lyon นะครับ เป็นรถ tram ที่ดูแปลกประหลาดมากแต่คือมัน efficient มาก
มันช้า
โอเคคนจริงขอโทษครับ
มันช้า